สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ห้าธันวา สองห้าหกหกนะครับ แตงโมของเราก็ได้ สามสิบห้าวัน นะครับ เราวันนี้เรามาเก็บลูกแตงโมกันนะครับ หลังจากที่เราเก็บมาได้สองวันสามวันแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ ที่เราเก็บแตงโมนะครับ นี่นะครับเห็นแตงโมของเราไหมครับ นี่ครับนี่ครับ นี่เป็นลูกแรกนะครับ อันนี้สงสัยที่รอยจิกๆนี้เป็นรอยนกนะครับนี่ แต่ไม่รู้ว่านกอะไรนะครับ น่าจะเป็น นกอ่า ลูกขนาดนี้แล้วเราก็เด็ดนะครับ ลูกขนาดนี้เด็ดหมดเลยนะครับนี่ลูกขนาดนี้ก็เด็ดนะครับนี่ แต่แต่เราจะ เราจะเด็ดมาจากทางนู้นก่อนนะครับ ฝั่งทางนู้นก่อน นะครับ ฝั่งทางไอ้ต้นว่าต้นใหญ่นู่นนะครับ แต่เราเด็ดมาได้ได้สองแถวแล้วนะครับ แต่วันนี้เราไปดู เดินไป เดินไปดูทางที่ หัวแถวนะครับ ทางที่แม่บ้านยืนก้มอยู่นู่นนะครับ เห็นไหมครับ แตงโมของเรานะครับนี่ สามสิบห้าวันเพิ่งเก็บลูกแรกนะครับ นะครับ แตงโมนะครับดู มันจะติดลูกประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ที่ลูกเราจะเอาอยู่ไกล พอควรนะครับ แตงโมของเรานะครับดู ก็นี่ก็ยามเย็นนะครับ ยามเย็นประมาณบ่ายสามจะเข้าบ่ายสี่โมงแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บแตงโมนะครับ คุณแม่บ้านคุณผู้หญิงนะครับ เขาถือคู่ถังนำหน้าไปแล้วนะครับ จะไปเก็บลูกแตงโมลูกแรกกันนะครับ นี่นะครับ แตงโม ของเราเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ ถ้าใครได้ชมคลิปของเรานะครับ ก็จะรู้นะครับ การเปลี่ยนแปลงของแตงโมนะครับ แค่สามสิบห้าวันเองนะครับ แตงโมนี่เดิน แทบจะ เต็มทั้งร่องเลยนะครับ แทบจะปิดทางเดินนะครับ อันนี้บนตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับ บนนี้ถนน เห็นไหมครับ นี่ที่ติดลูกไกลๆนี่เป็นลูกจริงแล้วนะครับนี่แต่ตัวไหนที่เป็นลูกจริงเราจะไม่เด็ดทิ้งนะครับตัวไหนที่เป็นลูกจริงเราจะไม่เด็ดทิ้งนี่ครับลูกจริงนะครับนี่ ตรงนี้เราจะทิ้งยานะครับ ช่วงระยะติดลูกเราเอาลูกแรกนี่ครับเออลูกจริงนะครับ แล้วก็เราเด็ดลูกทิ้งเราจะไม่ใส่ยานะครับ เราจะทิ้งเป็นอาทิตย์นะครับ จนกว่าจะเก็บลูกเสร็จนะครับ เราจึงถึงจะถึงจะฉีดยาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะปล่อยยานะครับ นี่นะครับแตงโมที่เราเก็บเมื่อเช้า นี่นะครับ แตงโมที่เราเก็บเมื่อเช้านะครับนี่ ดูครับมันใช่ลูกเล็กๆนะครับที่เราเก็บลูกไหนก็โอ้ขนาดนี้เลยนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ลูกเล็กขนาดนี้ถ้าเป็นลูกแรกเราก็เก็บเหมือนกันนะครับขอให้เป็นลูกแรกนะครับ บางคนเห็นนี่ลูกขนาดนี้เสียดายนะครับไม่อยากจะเก็บก็มีนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับส่วนมากจะไม่ค่อยกล้าเก็บนะครับ เห็นไหมครับแตงโม ปิดร่องทั้งหมดเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูคลิปของผมก็จะเห็น ตอนตอนที่ผมมาถ่ายทำมันจะ มันเครือของเขานี่ก็จะไม่ปิดร่องนะครับก็จะมีที่ว่างอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ปิด ร่องไปทั้งหมดแล้วนะครับ ปิดทางที่เราเดินตามร่องเห็นไหมครับก็จะมีแตงเดินคานค่อมร่องมาอย่างนี้นะครับ ระยะห่างของร่องเราก็สามเมตรนะครับ เราลองดูนะครับเนี่ยตรงวันนี้เราปลูกถี่กว่าทุกครั้งนะครับแตงโมปลูกถี่กว่าทุกครั้งทุกครั้งเลยนะครับ น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนต่อต้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ทุกครั้งเราก็จะปลูกห่างกว่านี้งวดนี้เราปลูกถี่ๆลองดูนะครับลองดู การปลูกถี่กับปลูกห่างมันต่างกันตรงไหนนะครับแล้วสร้างผลผลิตมัน มันจะแตกต่างกันไหมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นท่อที่เราเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับ ท่อ พี อี นะครับ ก็เดินยากนิดหนึ่งนะครับ อันไหนข้อไหนก็ติดสองลูกนี้เป็นลูกจริงเลยนะครับนี่ ติดสองลูกนี่ข้อลูกจริงนะครับไม่ใช่ลูกอ่า อันนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกแรกนะครับมันจะมีอยู่ลูกไหนที่ลูกจริงก็มีนะครับ ช่วงนี้นะครับพยายามเร่งปุ๋ยเร่งน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้แตงเขาชะงักการเจริญเติบโตนะครับเขาจะเร่งทำให้แตงโมของเราโตเร็วโตดีนะครับ นะครับก็นี่เป็นน่าจะเป็นลูกจริงครับเห็นไหมครับลูกจริงเพราะมันติดไก่ตอมากนะครับนี่ลูกจริงนะครับ ประมาณข้อสิบสอง สิบสามนะครับติดลูกนะครับ ดูไม่ดูมาคุณดูคุณแม่บ้านเขาเก็บลูกแรกนะครับ ว่า เราเก็บเป็นนี้วันเป็นวันที่สามแล้วนะครับ ดูนะครับลูกใหญ่ๆขอให้เป็นลูกแรกก็เก็บหมดเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับแตงในคู่ถังนะครับนี่ แล้วก็ ถ่ายทำให้เพื่อนๆเห็นๆนะครับเดี๋ยวว่าเราพูดแต่ว่าเก็บลูกแรกลูกแรกแต่ เดี๋ยวว่าเราเก็บไม่จริงนะครับเราเก็บจริงๆนะครับลูกใหญ่ลูกเล็กเราเก็บหมดขอให้เป็นลูกแรกนะครับ เราอย่าเสียดายนะครับเพื่อนๆถ้าเสียดายก็เราก็จะได้ลูกที่แตงโมที่ออกมาไม่ค่อยสวยเนื้อไม่ค่อยแน่นนะครับ อาจจะเปลือกหนานะครับ เนี่ยเขาถึงเก็บแตงโมลูกแรกก็เพราะเหตุนี้แหละครับ เพราะถ้าจะทำถ้าเราไม่เก็บก็จะทำให้แตงโมเปลือกหนา นะครับแล้วก็เนื้อไม่แน่นนะครับ ถ้าเราเก็บออกจะทำให้แตงโมนี่เนื้อแน่นนะครับ ดูครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแตงโมลูกสวยๆกำลังงามๆเลยนะครับนี่ เป็นลูกแรกทั้งนั้นเด็ดออกทั้งนั้นนะครับ แตงโมทั้งนี้ก็ยังยังไม่ค่อยปิดเท่าไหร่ก็มีเครือบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เราดูแม่บ้านเขาเก็บก่อนนะครับ ถ่ายทำให้เพื่อนดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง นะครับคนไหนที่ ไม่เคยปลูกก็จะพอทำได้นะครับพอ มีมีความรู้บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับคนไหนที่เขาปลูกแล้วก็ถ้าไม่เคยเด็ดลูกก็ เอาทำตาม เราก็ได้นะครับ เปิดหาลูกแรกนะครับ อันนี้ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเองเต็มจะเต็มถังแล้วครับ แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมเก็บลูกก่อนนะครับเพราะว่า จะค่ำแล้วนะครับช่วงนี้ช่องเราต้องเร่งเวลาให้เก็บให้ทันนะครับ เพราะว่าลูกเขาจะได้ติด ทัน ทันกันนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ